มาค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาทุกเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ รดน้ำต้นไม้กาหลงเนาะอยู่แถวหิมหัวบ้านกาหลงเนี่ยเนาะค่ะเนาะ รดน้ำต้นไม้หิมหัว นะคะ รับชมไปด้วยกันเด้อจ้ะเนาะ ริมรั้วบ้านกาหลงนะคะ มีอปอแอแปะมีต้นหมอกต้นไม้นะคะเนาะ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆกาหลง ชอบนะคะชอบตื่นเช้ามาเนาะ เราเห็น ต้นไม้ใบหญ้าของเรามันสดชื่นนะ คะมันเจริญเติบโต สวยๆงามๆโอ้ยเดี๋ยวขามอูกัน นะคะ สวยๆงามๆ สดชื่นนะคะเพื่อนๆเนาะ ดูแลสบายหูสบายตากันนะคะตอนเช้าๆนะ กาหลงก็มีแต่ต้นไม้มาอวดนะคะ มีต้นไม้มาอวดหลายๆพันเลยนะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆนะคะ มีมาอวดเพื่อนๆให้ได้รับชม ตอนเช้าๆนะคะ อันนี้คือรอกระถางนะคะรอกระถางเอาขึ้นข้างบนไว้รอเลย อันนี้คือกาหลงเพาะเองนะ อันนี้ใบเนี้ยกาหลงเพาะเองนะ <coughs> เพาะเองเลยได้หลายอันอยู่แต่ว่าทีนี้ย้ายไป ตุยหมดนะคะเสียดายอยู่ รีบย้ายเกิน ได้ห้าหน่อห้าต้น เดี๋ยวนี้ขึ้นหลายต้นแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆอันนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆเนาะ สวยไหมคะ สวยงาม มันมีสไตล์ที่สวยงามมากนะคะ ความชอบเหมือนเดิมกาหลงชอบแบบ ต้นไม้สวยๆนะคะ ใช่ไหมคะ แต่ละต้นมีชื่อแต่เราจำไม่ได้ <laughs> ไฟเมื่อกี้แดดไม่ส่องนะ จับกล้องขึ้นมาแป๊บเดียวไวจัง ขึ้นส่องสวยไหมคะ นู่นนะเป็นแถวยาวเลยนะคะมุม ที่กาหลงทำงาน ส่ง คุณพี่เรานั่นแหละนะคะเนาะ นี่ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้วสวย ออกดอกแล้วค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย ช้อนเงินช้อนทองก็มีนะ แล้วก็มี นี่ก็ต้นอะไรนะ จำไม่ได้ อินโดนีเซียเหรอ หรืออะไรเสีย <laughs> จำไม่ได้ ขอโทษ จำไม่ได้ อันนี้ ช้อนเงินช้อนทอง ช้อนเงินช้อนทองนะคะ สวย สวยอยู่ที่คนชอบนะคะนะ สวยอยู่ที่คนชอบแบบ <coughs> พันไม้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์กด Subscribe แอดกาหลงพาเลาะด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปในต่อๆไปนะคะทุกคน เฮงเฮงปังปังค่ะ